สวัสดีพี่น้อง FC เซียนอีสานทุกท่านครับผมลุงเขียวครับ มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องมาเลาะตลาด ไปเบิ่งเลาะตลาดเบิ่งนำกันหาแนวอยู่แนวกินครับผม อ๋อมาทางนี้เป็นโซนเสื้อผ้า เสื้อชั้นใน หาเบิ่งเสื้อชั้นในครับผม โซนเสื้อผ้า หน้าด้านนี้เป็นเครื่องสำอาง แต่ร้านค้าบ่ทันหลายปานใดครับผมยังแต่วันอยู่ ครับผม เขา ทางนี้ดักแด้ อาหารทะเล เนื้อหมู
ใส่ยาง น้ำพริกว่าจ้า น้ำพริกยา
ส่วนนี้เป็นตลาดสด เป็นพวกผักพวกอาหารสด เนื้อสด คนกำลังย่าง ถั่วดินถั่วหมักแตง ขนมครก หนู ถุงละ100หนูถุงละ100เจ้าของเพิ่นบ่อยู่
หนูน่ะ
หนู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 ถูกหนูถูก
หนู
นะครับ ขอบคุณ ตัว10 บาท 10 บาทวะเนี่ย ครับผม ปลาทูปลาทูปลาทู แบบนี้ เลาะตลาดสดๆปลา โอ้ยไข่เบิ่งแหน่แต่ตัวไข่เต็มเลย
ไข่ค่ะไข่
อืม ทางนี้มีฮอดเป็ดฮอดไก่ ปลา หนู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 
ตายที่ลูกมาซื้อเนี่ย
โซนทางนี้เป็นโซนตลาดสด
กินอร่อยอร่อยค่ะ สวยๆจ้า
ไฟเขียวไทยยังอีกนะ
กินข้าวแล้วค่ะ มากับความหิว
ความหิว ปลาแห้งปลาแห้ง
ปลาแห้งอันนี้เป็นปลากระแง่งนี่ อันนี้ปลาบักแปบ
โอ้ปลากระแยงปลาแกบ
อันนี้เนี่ยกับปลาบักอันนี้ปลากระแง่ง
ครับผม มันคั่วครับเนาะ
20 บาทจ้า
จานละ20
จ้า
เห็ดหยังเห็ดนางฟ้าบ่
นางฟ้าจ้าเป็นนางฟ้าจ้า
ได้
สิกินข้าว
ปลากระแยงมะกอก
บาทนี่ นี่นี่ที่นี่จ้า500
ทั้งหมดพริก
เอาผู้ใดก็สั่งสิ
ความลงทางนะความเอ้
อันนี้ปูปูก้นออก
ย ไปกินบ้านป่าเด้
ปูขุด ขาหมู รถปลา พาพี่น้องมารอตลาดสดๆครับผม รอตลาดสดยังมื้อแลง
เซลได้จ้า ซิมได้จ้า
มาหยังก่อน
บักเซลจ้า
ซิมให้เบิ่งแหน่
ซิมโหลดจ้า
บ่ให้เจ้าไปซิมให้เป็นตาสมบ่
ผสม
เห็นบ่
ซิมเลยค่ะผสม
ครับผมขอบคุณครับ
แล้วว่าบ่ยาลูกค่ะลูกแล้วมันสิคิดใจเอาแม่ เอาเลยค่ะเอาเลยแบ่งเอาเลยค่ะแล้วไปที่นี่
นี่บักกอกบักกอก มันแซง ทางนี้ก็พอดักแด้อีกแล้ว
มาจ้า ปลาปลาจ้า
แล้วไปสูบทางไหนซุมื้อนี่
นี่สูบอยู่ตรงป้านนี่ใกล้
เจ้ เหมิดไปเก็บเหมิดไป
บ่จ้า
โอ้ยเบิ่งแหน่ ผู้เก็บก็เก็บผู้เอามาขายก็เอามาขายเนาะ
จ้าจ้า
เอาตอนนี้ปลากำลังคนก็กำลังสิสูบออกว่าเฮ็ดนาปัง
รถอะไรละคร อันนี้โล 100จ้า อันนี้โล 8
ครับปลาดุก นี่ครับผม
เอาทำไมหยิบมาขายรถเขาอยากขาย
ไปแล้ว เมื่อเอามาเอาแพ็คได้หัวได้หมวกใหญ่กองเขา มีหมดเลยอยู่นี่พุ่นน่ะ เออผักกระเดาก็มี เรื่องหมวกพุ่นหมวกใบใหญ่ๆพุ่นพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
หัวหน้าเขียว พาหัวหน้าก่อนไปหุ่นหูหน้ามา
200ค่ะ 180ไปเลยค่ะ
กองเขาซ่า อันนี้เป็นเบี้ยพริกเบี้ยเขีย
เรารักเมืองไทย เข้าชีพเราเออ
ต้นดอกไม้
ไทยเอ๋ยไทยบ่ยอมแพ้ ไผสิมาต่อแย่ ลองแม่ สิกา เจียง พลเมืองของไทยมีแสนแสนล้านล้าน พลตำรวจทหาร ตชด หน่วยกล้า อยู่แนวหน้า สู้บ่ถอย อยู่แนวหน้า สู้บ่ถอย แน่นอนไทย โอ้ย คนไทยกา
ขอบคุณค่ะ
เอ้ยทางนี้เป็นหนังครับผม
มาเที่ยวเล่นหาอ้าย อ้ายอยู่ไส อ้ายก็อยู่เนี่ยอยู่หน้าสี่แยก สุขเพียกนะ น้องโอ้ยเสียปากเสียเนี่ย
เขาให้ซื้อปุ๋ยเข้า เอาเงินไปซื้อเอง เขาบ่ให้แต่คือบ้านเฮานี่
ตัวมัดข้าวกี้ นี่พร้อม
ไอ้ได้แล้วอันเฮ็ดเตาแก๊สเป็นบ่
ทางนี้ส้มปลา ส้มปลา
ส้มปลาปลาส้ม
ส้มปลาปลาส้มเนาะปั่น
ปลาส้มแซ่บปลาส้มนัว
ปลาเนาะ อืม
หม่ำรสเด็ด
ตัวนั้นก็เป็นหม่ำไข่แม่นบ่
แม่นแม่นหม่ำใส่ไข่ปลา
ถุงเท่าไหร่ครับหม่ำไข่มัน
ถุงละ20 3 ถุง 50
ถุงละ 20เด้อพี่น้อง3ถุง50
แซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บสุดยอดเลย
โอ้แซ่บสุดยอดเนาะ
ขายดี
ขายดี
ขายดีที่สุด
ครับผม
ปลาส้มหมอลำบัญชัย
อืมครับ อันนี้ของหมอลำเด้อ
ปลาส้มหมอลำบัญชัยนะครับ
ก็ต้องการจ้างหมอลำก็มาได้ครับผมบ้านบ่ไกลกัน
แมนครับ
ครับผม บ้านก็อยู่ใกล้
อยากได้หมอลำกับติดต่อมา
ๆแต่ในหมอลำก็ติดต่อได้เนาะ
ครับ
ครับผม
ลำเรื่องลำซิ่งคอนเสิร์ตวาไรตี้ได้เหมือ
ครับผม
ราคาพื้นบ้านราคาประหยัดกับ
มื้อนี้ ครับมื้อนี้เป็นหมอลำหมอลำขายส้มเนาะ
ครับผม
เอานี่ครับผม
เวลาว่างจากงานลำก็มาขายส้ม
ครับผม นี่กบ กบอันนี้ปิ้งพร้อม ปลาแห้งดักแด้ ปลาทูอยู่นี่หมดมี บ่ต้องห่วงบ่ต้องผ่านไผอยากได้หยังมีให้ สั่งซื้อเลยราคาย่อมเยา สามเข่ง50ก็มี มาทางนี้คนหลายแน่นอั่ง
แม่ไม่ตังให้ ว่ากับพากันเทลงรถ บ่ลืมเจ้าก็ไปยัง
กุ้งสดๆ
ให้มันแล้วเด้อมันว่า ปลาแดกแซ่บจ้าปลาแดกยายแดงคั่วบ่สุดโตจ้าปลาแดกคนกุเวียนจ้า
นี่ ปลาแดกแซ่บปลานัวอันนี้บองแล้วสุก สุกก็มี
อันนี้เป็นปลาแดกบอง20ค่ะ
ดิบก็มี
อันนี้ 10 บาทค่ะขายถูกๆค่ะ
อัน อันสุกก็มีเห็นบ่
ดิบสุกบ่มีค่ะมีแต่ดิบค่ะ
โอ้แต่ดิบ เรื่องในพี่น้องหอมหินหินอยู่ ปลาแดกแซ่บปลาร้านัวบ้านขุดเวียนเด้อ
แดกแซ่บปลาร้านัวบัดกุดเวียนค่ะ
ปลาแดกแซ่บปลาร้านัวบ้านขุดเวียนเด้อพี่น้องเด้อนี่จำหน้าได้
บักลิ้นฟ้าหวานก็มีค่ะบักลิ้นฟ้าหวานบ่ขมค่ะ
นี่เบิ่ง ซื้อโลหนึงนี่แถมถุงพลาสติกพร้อม
แถมโลหนึ่งแถม3 ขีดค่ะ
แถมพร้อมสิ
แถม3ขีดค่ะ
โอ้ยสุดยอดนี่ครับแม่ค้าบักกุเบียนเฮาใจดี ใจปั้ม
แถมน้ำพร้อม
ซื้อตอนแถมน้ำ
จ้าปลาแดกแซ่บ
ซื้อน้ำแถมตอน
ยำแหนมจ้ายำแหนมยำแหนมปอเปี๊ยะทอดกรอบๆจ้า
แคน ปู หนูมะขามเปียก ทั้งกระเตายังมีหมด
ลาตั้ง
ก็เลยสดติดไม่เขียว มาเด้อมาเด้อ
ไหนบอกว่ามือนี้ร้านคือแปลกๆเดี๋ยวหนาไหมค่ะ
เออ โอ้ยผิดหน้าผิดหน้า
ต้องนานี่วะจี
ครับ
อันนั้น25